ค่ะขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำตัวของ MySQL นะคะ โดยดำเนินการผ่านตัว XAMPP ถ้าอย่างสั่งตัว run PHP ก็กด run ตัว Apache นะคะ ให้ดำเนินเกี่ยวกับฐานข้อมูลก็กด run MySQL นะคะ Start แค่ 2 ตัว Start เสร็จก็ไปที่ localhost ส่วนตัวของฐานข้อมูล เราจะใช้ php myadmin ดูมุมขวาบนนะคะ มันจะมี php myadmin กดเข้าไปเลยค่ะ มันจะขึ้นหน้าตาของ php admin เราก็จะสร้างตัวจากของข้อมูล ไปที่แท็บข้อมูล Database สิ่งที่เราจะทำคือ สร้างตัวฐานข้อมูลขึ้นมา เราก็จะกำหนด ในส่วนของ Database Name เราจะตั้งชื่อว่า MyData นะคะ ส่วนตัวเราก็จะเลือกตัวรูปแบบ utf8_error ci นะคะ และกด create ก็คือส่วนของการสร้างฐานข้อมูลขึ้นมานะคะ ให้ทุกคนไปที่หน้าแรก php myadmin คลิกที่ Home ไปที่ User Account มันก็จะขึ้นรายชื่อของ Rifle Account ในขั้นเริ่มต้นของเราก็จะใช้ Username เป็น root มีการกำหนด Username เป็น root เพื่อที่จะเข้าถึงฐานข้อมูลที่เราได้สร้างขึ้นมา เวลาที่ระบบโค้ดก็จะเป็น localhost ทำยังเป็นตัว password ยังไม่มีการตั้งขึ้นมา ก็คือใส่ค่าเป็นว่างเอาไว้เวลาที่เราจะสั่งเชื่อมต่อไปยังฐานข้อมูล ที่เราได้สร้างขึ้นมานะคะ หลังจากเราสร้างฐานข้อมูลที่ว่า MyData ขึ้นมาแล้ว สิ่งที่เราจะสร้างขึ้นมาต่อก็จะเป็นตารางที่ใช้ในการเก็บข้อมูลในฐานข้อมูล ฐานข้อมูลหนึ่งนี้เราสามารถเก็บได้ในหลายตารางเลยนะคะ เราก็สร้างตารางข้อมูลของพนักงานก็กำหนดเข้ามาเลยค่ะ เป็น employee ต่อไปก็จะเป็น number for column นะคะ ก็คือจำนวนคอลัมน์ที่เราจะเก็บจำนวนข้อมูล ระบุตารางเป็น 3 คอลัมน์ จากนั้นกด go ระบบจะทำการ create ตัวตาราง employee ขึ้นมาให้เรานะคะ หลังจากเราสร้างเสร็จเรียบร้อย ระบบก็จะให้ตั้งชื่อคอลัมน์ ก็ระบุได้ตามคลิปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นชื่อคอลัมน์ ส่วน type ก็คือชนิดข้อมูลที่เราจะจัดเก็บนะคะ หรือจะเป็น int ลักษณะของพนักงานของเราก็จะเป็นรูปแบบของพนักงานข้อมูลที่เป็นตัวเลขจำนวนเต็ม ส่วนความยาวเราก็จะใช้ตัว value แต่เราไม่กำหนด มี false ก็คือกำหนดเวลาที่เราไม่ได้ทำการกำหนดค่าลงไปในคอลัมน์ตรงนี้ ที่เราจะใช้ค่าคำนั้นลงไป แต่เราจะใส่เป็นค่าไปก่อน แต่สิ่งที่เราจะเพิ่มขึ้นมา primary key ให้ตัวกับคอลัมน์ ID แล้วกด go ไปนะคะ primary key จะเป็นส่วนในใช้อ้างอิงตัวข้อมูลนะคะ ส่วนของ primary key เป็นส่วนของตัวข้อมูลที่มีลักษณะเป็น unique ให้ติ๊กถูกตรงนี้ เป็นการบอกว่า primary key ID จะทำการนับหนึ่งอัตโนมัติทีละหนึ่ง ตัวที่สองก็เป็นชื่อของพนักงานนะคะ รูปแบบของชนิดข้อมูลเป็นชาวาของยาวของชื่อ ให้ตั้งเป็น 255 ตัวที่สามก็จะเป็น last name หรือนามสกุล กำหนดเป็นวาชาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ 255 เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทำการกดเซฟ ระบบก็จะทำการสร้างตาราง employee ขึ้นมาให้เรา พร้อมกับกำหนดรูปแบบของตัวคอลัมน์ที่เราเคยคร่าวๆไว้ในตอนนั้น คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วค่ะ ทีนี้มาสร้างโฟลเดอร์มาตั้งชื่อว่า php mysql ซึ่งอยู่ใน htdoc สร้างโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมา แล้วเปิดใน VS Code จากนั้นกดไฟล์ที่มีชื่อว่า dbconnect.php เป็นไฟล์ที่ใช้สำหรับฐานข้อมูลใหม่ Data จากคลิปก่อน ตัวรูปแบบของการจะใช้ฟังก์ชัน mysqli my เปิด php ใช้ฟังก์ชัน mysqli connect สิ่งที่ต้องระบุตัวแรกจะเป็น localhost ตัวที่สองจะเป็น root ตัวที่สามจะเป็นว่างไว้ เพราะไม่ได้ว่างไว้เป็นตัว password ตัวสุดท้ายที่เราต้องระบุชื่อฐานข้อมูลของเรา ที่มีชื่อว่า mydata หลังจากที่มีการเชื่อมต่อเรียบร้อย ก็จะ return ค่าของ object เราก็จะเก็บลงในไปตัวแปรของที่มีชื่อว่า con เราใช้ฟังก์ชันใดในกรณีที่เชื่อมต่อไม่สำเร็จ จะให้บอกว่าเกิดข้อผิดพลาด เกิดขึ้น ถ้าไม่ใช่ชื่อฐานข้อมูลที่เราสร้างไว้ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นดังนี้นะคะ มันจะแสดงเกิดคำว่าข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ถ้าเชื่อมต่อสำเร็จก็จะ echo ว่าเชื่อมต่อสำเร็จ ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นดังนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วค่ะ